นี่แหละนะคะ จรรยาบรรณนักวิจัยนะคะ มีหรือไม่มี เราเพิ่งดูคลิปวิดีโอไปเนาะ เวลาการเรียนการสอนนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้เรา ทวนก่อนนะคะ อะไรที่มันดีๆอ่ะ อันนั้นแหละคือจรรยาบรรณนะคะ มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรมนะคะ ตระหนักถึงพันธกิจเนอะ อย่าเอาเรื่องของ แนวคิดหรือว่าแบบอคตินะคะ มาข้องเกี่ยวนะคะ รับงานก็คืองานนะคะ มีความรู้พื้นฐานที่จะพอทำในสิ่งสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ บางคนเนอะก็โลภเนอะ ไม่ได้ถนัดในเรื่องนั้นเลยอะ แต่เห็นเขามีงานมาก็ไปรับเขาทำนะคะ แต่เราไม่มีความรู้พื้นฐานอะ งานที่ได้ออกมาก็ไม่ได้ดีมากนัก หรือตัวเราเองทำก็ไม่สำเร็จนะคะ เราเลยต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำวิจัยโดยเฉพาะ เอกปฐมวัยเนอะ เด็กเล็กอนุบาลนะคะ ตัวนี้ก็ต้องรับผิดชอบต่อเขาอย่าทำให้เขามีอันตราย เด็กแนะแนวเนอะ ก็แนะแนวมาตั้งแต่ปฐมวัยยันมหกเนอะ เป็นบุคคลที่สอนได้กว้างขวางมากที่สุด แล้วก็พบเจอกับหลากหลายปัญหาเนอะ ก่อนจะไปแนะแนวคนอื่น แนะแนวตัวเองให้รอดก่อนเนอะนะคะ เคารพในศักดิ์ศรีและก็สิทธิ์ของมนุษย์ที่ใช้เป็นตัวอย่างนะคะ เขาไม่ได้เป็นทาสเรา เขาเป็นผู้มีพระคุณ <laughs> ใช้คำว่าผู้มีพระคุณ พระคุณเลยนะ ไม่งั้นเนอะเราก็จะไม่สามารถทำงานวิจัยนั้นสำเร็จ แต่เราก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเธอเป็นผู้มีพระคุณกับเรานะ เราก็คือทำตัวปกตินะ ไม่งั้นผลงานวิจัยของเราก็จะ error ได้ ต่อมา อีกหน้าหนึ่งนะคะ มีอิสระทางความคิดปราศจากอคตินะคะ ทุกคนเขาอาจจะคิดเห็นแตกต่างจากผลงานวิจัยของเราก็ได้ ไว้เขาไปทำอีกเล่มหนึ่ง แล้วก็มาบอกว่าเออเขาคิดเห็นเป็นยังไง แต่ จากงานวิจัยเราอะเราได้ผลมาแบบนี้นะคะ ซึ่งทำรูปแบบเดียวกันเลย เด็กแตกต่างกันก็อาจจะได้ผลการวิจัยที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เออ อาจารย์ลืมอัดคลิป มีใครกดอัดให้อาจารย์ยัง เผื่อเพื่อนไม่มา เผื่อเพื่อนลืม เผื่อหลายๆเผื่อ อ่ะ มีคนอัดไว้ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ โอเค ต่อมามีผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบเนอะ สังเกตสิ เวลาที่แบรนด์ซุปใส่สกัดอะค่ะ เขาเป็นคนออกตังค์ให้นะนักศึกษา ให้ไปทำวิจัยอะ แล้วก็พบว่าแบรนด์นั้นมีประโยชน์มากมาย อย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามิชอบนะคะ ยาสีฟันก็เหมือนกัน ทดลองแค่ ร้อยคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราก็ต้องดูย้อนกลับไปด้วยว่างานวิจัยนั้นน่ะ เราเป็นผู้ให้ทุนหรือเปล่า ถ้าบางทีเราเป็นผู้ให้ทุนน่ะ ผลก็ต้องออกมาทางเราอยู่แล้วนะคะ เคารพความคิดเห็นของนักวิชาการคนอื่น ก็คือเขามองว่างานของเราไม่ดีอ่ะ เราก็เออเคารพเขาว่าเออก็อาจจะเป็นไปตามนั้น เออ แล้วก็แจ้งรายละเอียดกับเขานะคะ ทุกคนสามารถคิดต่างได้นะคะ แต่ถ้าให้อาจารย์เลือกได้เนาะ อาจารย์ก็อยากให้พวกเราอะใช้คำพูดที่เป็นระดับการซอฟต์ลงบ้าง ไม่ใช่ต้องอาจจะควรจะคำพูดพวกนี้ทำให้ประโยคของเราอะค่ะ มันดูเบาบางลง มันดูไม่ทะเลาะวิวาท งานเธอมันห่วย งานของเธอมันยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างเนอะ ถ้าไปปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะ มันจะเป็นงานที่มันทรงภูมิมาก นำไปใช้ได้หลากหลาย มันนุ่มหูกว่ากันนะเนอะ เออ คือตอนพูดว่าห่วยมันก็แบบว่าดูแบบสบายอารมณ์ดีได้ด่าคนอื่นนะคะ แต่ว่าไอ้คนที่เขาฟังเราอะ หรือเวลาที่เราโดนไปฟังเองอะ เราก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เนอะ ไม่ใช่ว่าให้ตอหลุดตอแหลนะ ให้มีทักษะทางสังคม ในการที่จะเป็นผู้พูดที่ดี แล้วก็ผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะ มีความรับผิดชอบต่อสังคมทุกระดับ อันนี้เนอะ เรื่องของจรรยาบรรณ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ธนงศักดิ์มีปัญหาขัดแย้งกับผู้ให้ทุนวิจัย เพราะไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ อ่า อาจารย์ขออนุญาต โชว์ตัวนี้ อ่ะ มันขึ้นแล้ว ข้อที่หนึ่งเนอะ อาจารย์จะให้เรากดสติกเกอร์นะคะ ถ้าตอบว่า อย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดนะ ตอบว่ามี ก็เป็นรูปเยี่ยม เนอะ สติกเกอร์นะ แต่ถ้าไม่มีก็เป็นรูปหัวใจ อ่ะ อาจารย์ขอทวนคำถามอีกรอบหนึ่ง ธนงศักดิ์มีปัญหาขัดแย้งกับผู้ให้ทุนวิจัย เพราะไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ ธนงศักดิ์อ่ะมีจรรยาบรรณนักวิจัยไหม อ่ะ คนเลือกหนึ่งก็เป็นเยี่ยม คนเลือกไม่มีก็ตอบหัวใจมา อ่ะ กดสติกเกอร์ เออ ก็มีวิบวับวิบวับขึ้นมาอยู่ข้างล่างให้อาจารย์ดูนะคะ ว่ามีคนเลือกหัวใจอยู่นะคะ ก็คือไม่มีนะคะ คนที่ตอบไม่มีเนาะ มันอาจจะมีสาเหตุได้จากสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ก็คือ ขัดแย้งอ่ะ มันเป็นเรื่องของอคตินะคะ เรารับงานเข้ามาแล้วอ่ะ เราก็ต้องพยายามปฏิบัติตามเงื่อนไขให้ได้ บางครั้ง บางครั้งมีค่าปรับนะ นะคะ ดังนั้นก่อนเซ็นอะไรเราต้องตรวจดูสัญญาก่อน โดยเฉพาะตอนนี้พวกเราปีสามแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มไปทำงานแล้ว สัญญาจ้างนะคะ จะมีรายละเอียดบอกนะคะ ถ้าเราไม่เซ็นเขาก็ไม่รับเราเท่า เท่าทำงาน แต่เราก็ต้องดูรายละเอียดของสัญญาจ้างก่อนนะคะ ว่ามันไม่เป็นธรรมไหมนะคะ โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ จะเก็บค่าปรับ ห้าหมื่น บาท ถ้าคุณครูไปสอบเข้าโรงเรียนสอบรัฐบาลนะคะ เออ สอบครูผู้ช่วยอะ่ะ แล้วลาออกกลางคันอะ จะหัก ห้าหมื่น บาท เออ แต่ถ้าเราไม่เซ็นเขาก็คือไม่รับเราเข้าทำงานตั้งแต่แรกเลย เราก็ต้องไปชั่งใจเอาว่า มีโรงเรียนอื่นที่เขาจะรับเราอีกไหม แล้วเขามีสัญญาตัวนี้หรือเปล่า หรือว่า เออ เงินเดือนที่เราสอนพิเศษเขาอะไรเขาพวกเนี้ยมันคุ้มค่าแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็คือโดนหักจริงๆ เพื่อนอาจารย์ก็โดนหัก แต่เขาก็คือไม่แคร์นะคะ ก็อยากไปเนาะ แล้วก็ที่โรงเรียนเขาก็ลำบากในการต้องหาครูใหม่เข้ามานะคะ แต่โรงเรียนน่ะเขาจะดูเลยนะคะ ว่าครูผู้ช่วยเขาสมัครวันไหน สอบวันเสาร์วันอาทิตย์วันไหน เขาจะให้เราอ่ะประชุมวันนั้นเลย เพื่อดูว่าใครขาด ใครขาดประชุมวันนั้นมีโอกาสแนวโน้มสูงมากว่าคนเหล่านี้คือไปสอบ เออ เขาก็เอาตัวรอดของเขาเหมือนกันนะคะอาจารย์ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังไว้ก่อน เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนอะในอาจารย์บอกเลยว่าคนนี้ไม่มีจรรยาบรรณนะคะ ต่อมาคุณปรีชาบ้างนะคะ เออกำลังนึกถึงคนที่เขาถูกหวยที่กาญจนบุรีได้มีปัญหา <laughs> นะคะ ปรีชาทดลองผสมเครื่องดื่มชนิดใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวราตรี โดยไม่ได้รับอนุญาตจากองค์การอาหารและยา เออ มันจะมีเสียงเคาะๆนิดนึงเนาะ ไมค์อาจารย์มันไวมากเลย ปรีชาผสมเครื่องดื่มชนิดใหม่ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว โดยไม่ได้รับอนุญาตจากองค์การอาหารและยา คนที่คิดว่ามีกดรูปเยี่ยมมา กดอันแรกอะสติกเกอร์อันแรกอะเยี่ยม คนที่คิดว่าไม่มีก็กดรูปหัวใจมา เออ มีทั้งรูปหัวใจ มีทั้งอะไรเนาะ บางคนยังไม่กดอะไรเลยเนาะ เออ อ่ะ นะคะ ผสมเครื่องดื่มอะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มที่มันมีอยู่แล้วตามท้องตลาดเนาะ เราไม่ต้องขอองค์การอาหารและยา ต้องขอข้อมูลเพิ่ม ต้องขอข้อมูลเพิ่ม ว่าเครื่องดื่มที่ผสมเนี่ย ได้รับการรับรองจากอย.ไหม ยกตัวอย่างเช่น ค็อกเทลเนาะ นะคะ ค็อกเทลที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ก็ได้อะ ในที่เนี้ย เขาก็จะนำน้ำผลไม้หลากหลายชนิดอะค่ะ มาผสมกัน อย่างเงี้ยไม่ต้องขอองค์การอาหารและยา แต่ถ้าไปเอาเครื่องดื่มอื่นที่ยังไม่ได้การรับรองอะต้องมาขอการรับรองนะคะ เออ บางครั้งเนี่ยมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วยเนอะ เราต้องบอกขอข้อมูลเพิ่มเพื่อจะได้แบบมีข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ สำหรับเอกแนะแนวนะคะ อาจารย์เคยสอนเด็กที่เรียนพิเศษกับอาจารย์นะคะ น้องเขาอยากเรียนหมอ หมอ หมอฟันนะคะ ก็ที่จุฬาเนอะออกข้อสอบถามว่ามีบริษัทหนึ่งรับรองวัตถุพิเศษที่เอาไว้สำหรับทำฟันปลอม ได้การผ่านการรับรองแล้วนะ ทำฟันปลอมแล้วมาเสนอขายให้กับคุณ ราคาถูกกว่าเดิม แล้วก็ใช้ระยะใช้ได้นานกว่าเดิม ถามว่าคุณหมอจะเอาตัวเนี้ยมาใช้ไหม ลูกศิษย์อาจารย์บอกว่ารับอาจารย์ด่ายับเลย อาจารย์ที่สัมภาษณ์อะบอกว่าคุณไปเชื่อบริษัทได้ไง คุณต้องผ่านองค์การอาหารและยา แล้วก็ผ่านการรับรองต่างๆ แล้วก็ดูผลงานวิจัยหลากหลายผลงานวิจัย เออ มันก็บอกว่ามันอ่านแล้วว่าบริษัทอะรับรองมาแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เออ เราก็คนที่เป็นแนะแนวเนอะ คุณจะต้องหาข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้เด็กของคุณก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีประสบการณ์ พอไปสอบสัมภาษณ์นะ ก็จะช่วยได้นะคะ เออ เด็กประถมวัยก็เหมือนกัน อืม นะคะ สมพงษ์เสนองานวิจัยโดยไม่หวังประโยชน์ส่วนตน อ่ะ นะคะ อ่ะ มาดูกัน สมพงษ์เสนองานวิจัยโดยไม่หวังประโยชน์ส่วนตน ใครเห็นว่าสมพงษ์ทำถูกก็เยี่ยมมา คนที่คิดว่าสมพงษ์ไม่มีจรรยาบรรณก็กดหัวใจมา เออ นะ ยุวเลศเนอะ กดเยี่ยมมา วรรณการกดเยี่ยมมา ทันชนกกดเยี่ยมมา โอเคค่ะ อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราต้องไม่หวังประโยชน์ส่วนตนเนอะ ผลงานวิจัยมันมายังไงอ่ะ เราก็ต้องเสนอผลอย่างนั้น ในอนาคตของเราอ่ะ เราไปตั้งสมมุติฐานว่ารูปแบบการเรียนการสอนที่เราคิดอ่ะ ต้องดีแน่ๆเลย แต่ปรากฏว่าผลออกมามันไม่ดีอ่ะ เราก็ต้องแจ้งผลไปตามนั้นว่ามันไม่ดี ตามที่เราได้ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ สาเหตุเกิดจาก เราก็อธิบายมาว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ เออ ไม่ต้องไปแปลงผลเนอะ มันเป็นผิดจรรยาบรรณนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือคุณสุรศักดิ์เสนอผลงานวิจัย โดยไม่รับฟังและแก้ไขงานวิจัยตามข้อเสนอแนะที่ดีของผู้จัดการ นะ คุณสุรศักดิ์นะคะ นักศึกษาคิดว่าเขามีจรรยาบรรณไหม หรือว่าไม่มีจรรยาบรรณก็กดรูปหัวใจ อ่า วรรณการ เออ ตอบทุกข้อเลย น่ารักมาก เฟื่องฟ้านะคะ จุฑาทิพย์โอเคนะคะ ไม่มีจรรยาบรรณค่ะนะคะ เพราะว่า งานวิจัยเนี่ย เก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างอะ ซึ่งบางทีมันก็เกิด error เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ นะคะ ผลมันอาจจะไม่จริงอะ พอมีคนมาเสนอแนะข้อแนะนำที่ดีหรือไม่ดีก็ตามอะ เราก็ต้องรับฟังเนอะ แล้วก็มาพิจารณาดูว่ามันมีจุดผิดอยู่ไหม ถ้ามีนะคะ เราก็ต้องควรแก้ไขตามเขานะคะ ตอนอาจารย์จบปริญญาโทเนอะ ประสบการณ์จะยังไม่เยอะ มีคนร้องไห้ในห้องสอบอะเยอะมาก คืออาจารย์เขาถามด้วยแรงกดดันสูง เขาถามคำว่า อย่างไร ให้อธิบาย แล้วก็พอเราพูดจบอ่ะ เขาก็ถามต่อเลย อย่างไร แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วก็คือกระโชกโคกห้างอยู่พอสมควรนะคะ ก็มีคนบางคนอ่ะ คุม คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ ร้องไห้ ไม่ได้ดีมากนะนักศึกษา เกณฑ์ของดีก็คือดีมากก็คือ จะต้องไม่ร้องไห้ในห้องสอบ มีความเป็นนักวิจัยก็คือยอมรับฟังคิดเห็นของข้อของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายใต้ความความกดดันนะ โอ้สิบคนร้องไปห้าค่ะ เออ อาจารย์ก็ต้องฮึบไว้ อาจารย์อยากได้ดีมาก ดีเด่น ดีอะไรสักอย่างดีเนี่ย ที่มันสูงสุดอะ อาจารย์ก็ต้องฮึบไว้ ก็คือต้องตามเกณฑ์อะ อาจารย์ไปเอาเกณฑ์เข้ามาอ่านก่อนว่า เอ้ย อาจารย์ต้องนำเสนออะไรบ้าง ใน PowerPoint ที่อาจารย์ต้องนำเสนอ ต้องนำเสนออะไรบ้าง เออ แล้วก็แอบไปฟังก่อนหน้าที่จะสอบ เป็นวันนะ ไม่ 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 คนตอนเช้าที่ก่อนหน้าอาจารย์ อาจารย์ไม่ฟังนะ อาจารย์กลัวว่าเดี๋ยวอาจารย์จะสติแตกตามเขา เออ อาจารย์ไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่อื่นนะคะ แล้วก็ไปฟังก่อนหน้าสักสัปดาห์หนึ่งเพื่อจะได้มาปรับ PowerPoint แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่แย่ของคนอื่น เพื่อไม่ให้เจอกับของตัวเองนะคะ เออ แล้วก็ถ้าไปอยู่ในห้องสอบนะ คือเราเป็นเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ห้ามพูดอะไรเนาะ ครั้งแรกที่อาจารย์เข้าไปอ่ะ อาจารย์ก็ตอบเร็วเนาะ เออ เห็นสภาพอาจารย์ก็จะรู้ อาจารย์ไปช่วยตอบคนที่สอบอยู่ อาจารย์โดนด่ายับเลย ทวนเนาะ เขากำลังสอบกันอยู่ แล้วอาจารย์ไปเป็นผู้สังเกตการณ์ อาจารย์เขาก็ไล่บี้คนที่สัมภาษณ์ คนที่สอบอยู่อะค่ะ ถามคำถามแล้วคนเนี้ยเขาไม่ตอบสักที อาจารย์รำคาญ อาจารย์เลยตอบ <laughs> โดนด่า เออ เธอเป็นผู้สังเกตการณ์นะ เหมือนอากาศธาตุอะ แค่มาสังเกตเหมือนจอทีวีอะ ธิดารัตน์เธออย่ามาคุยกับทีวีนะ อะไรอย่างเงี้ย แกก็พูดประมาณแนวๆนั้นนะ แต่ก็คือถูกเซลนานเลยนะคะ เข้าไปปีหนึ่งนะ อาจารย์ก็รู้สึกว่า เออ ทำไมเขาไม่ตอบอาจารย์วะ เออ อาจารย์ก็เลยตอบตอบให้ คือไม่ตอบนะนักศึกษา เขาก็ไล่บี้อยู่อย่างนั้นอะ เออ เหนื่อย เหนื่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้เนอะ เป็นตัวอย่างนะคะว่าเราก็ต้องทำการวิเคราะห์ แล้วก็บางครั้งอ่ะ มีหรือไม่มีอ่ะ มันเป็นการหลอก เราต้องถามเขาดอกว่าขอข้อมูลเพิ่มได้ไหมว่าไอ้เครื่องดื่มที่ผสมมันคืออะไรนะคะ เออ ก็จะทำให้เราแบบว่าให้ข้อคิดเห็นที่ดีมากขึ้นนะคะ ประมาณแนวๆนี้ อาจารย์ขอ